เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันในแบบ Desert Bus นะครับผมซึ่งในแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบแนวชิลๆสบายๆนะครับผมซึ่งเขาก็จะให้เราแบบขับรถนะครับผมรถบัสนะ นี่นะครับผมก็คันใหญ่อยู่นะก็จะมีพวกอีเวนต์มาต่างๆเลยนั่นแหละครับทุกคนก็ไป เราไปเริ่มกันดีกว่าครับโอเคนะก็เปิดประตูมาเข้ามาข้างในเดี๋ยวผมจะพาทัวร์กันแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเดินทางนะครับผมก็มันจะมีพวกเพลงที่ผมปิดไว้นะ ก็นี่นะครับผมมีอันนี้คืออะไรโน้ตบุ๊ก อันนี้ไว้ซื้อของนะครับผมไม่จะไม่ผิดเนาะ แล้วก็มีรูปเรานะครับผมกับ น่าจะสุ่มเพื่อนมานะ <laughs> นะครับผมโอเค แล้วก็อันนี้เป็นตู้สามารถเข้าไปนั่งหลบได้นะครับ อันนี้ก็เป็น รูปนะ I want you to drink Boxy Cola แล้วก็อันนี้ต้องเล่น2คนนะครับผมมันเป็นเกมนะฮะโอเค แล้วก็พอเราปีนบันไดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเป็น สามารถกดดูอัปเดตได้นะครับผม แล้วก็ นี่ก็จะมีเป็น โปเตโต้หมุนได้นะครับผมแล้วก็ Bloxy Cola เนาะ อันนี้ก็สามารถนั่งได้เหมือนกันนะส่วนท่านั่งเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะผมอุ๊ยไอ้ข้างบนก็นั่งได้นะไอ้ ข้างบนก็เกาะได้ฮะทุกคน ก็เปิดประตูกระจกมาจะเป็นระเบียงนะครับนี่ ดูแบบร่มเย็นดูสบายดีเนาะ โอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเราต่อไปนี่ปีนได้ปะไม่ได้แล้วเนาะก็มีแค่2ชั้นนะครับผมมาเราพาไปดูผมชอบการเคลื่อนไหวว่ะ ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยอัดแบบนี้ไปยังเนาะแต่ว่าถ้ายังไม่เคยก็นั่นแหละครับทุกคนแต่ว่าถ้าเคยแล้วก็เดี๋ยวถือว่าอัดใหม่ไปเลยเนาะ โอเค ชื่อนี่อันนี้ก็สามารถนั่งได้นะ ชิลๆสบายๆนะครับผมไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ เราสามารถที่จะ กระโดดมาตรงนี้ได้นะทุกคนแต่ว่า เขาจะให้เราเปิดตรงนี้เนาะแต่ว่าเวลาเปิดก็อย่าไปยืนนะครับผมก็ยืนแค่ประมาณนี้พอได้แบบอ่ะเดี๋ยวผมทดสอบไปดูนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูว่าแบบถ้าเรายืนตรงนี้มันจะเป็นยังไง <laughs> มันก็จะทำ damage กับเราก็คือมันจะแบบ ผลักเรามานะครับผมเพราะฉะนั้น แนะนำว่าอย่ายืน นะครับผมบนที่เปิดโอเคมา เดี๋ยวเราปิดประตูแป๊บเพื่อความปลอดภัยโอเคนี่มันเป็นรถบัสส่วนตัวเนาะ โอเคนี่สามารถกดได้นะทุกคนเขาแบบถ้าเรากดนะมันจะได้คืออันนี้เขาจะรวมไปทั่วโลกที่แบบนี้เขาก็จะมากดกันนะ นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วก็มีรูปอะไรต่างๆเนาะโอเคไปเอาไปออกเดินทางกันดีกว่า นะครับรถดูหรูมากเลยเนาะเราขึ้นข้างบนก็ได้ใช่ไหมแต่แบบ เหมือนเราจะเข้าข้างบนไม่ได้นะครับผมความจริงเข้าได้แหละแต่ว่ามันจะบาดเจ็บนะเวลาเข้าก็อย่าเลยดีกว่า ไปเป็นระบบ autopilot นะครับรถคันนี้ก็กดตัวนี้นะนี่ก็แบบ ชิวๆนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูอีเวนต์นะว่ามันจะมีอีเวนต์อะไรบ้าง นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเรามาระหว่างรอเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันดีกว่า จะมีเป็น ของให้ซื้อได้นะก็จะมีเป็น ถั่วนะครับผมใช้ค่า MP นะครับผม ก็มีพวกของอะไรต่างๆเลยเนาะ ค่า MP เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นค่านี้หรือเปล่า เหมือนจะไม่ใช่นะทุกคนเหมือนเรายังไม่มี MP เลย MP เนี่ยมันจะเก็บได้นะครับผมตามแบบ พวกอะไรต่างๆนะครับผมที่มันจะอยู่ในรถนี่แหละอยู่ภายในรถคันนี้ไม่ว่าคันนู้นหรือไม่ก็ข้างบนนะครับผม แล้วแบบมันขึ้นบนไม่ได้หรอวะปกติมันต้องขึ้นได้หรือเปล่า มันไม่รู้เหมือนกันนะครับผมน่าจะจำผิด นะครับโอเคแล้วก็ลองโอ๊ะลืม มันตายไหมไม่ตาย แล้วคือรถไปเลยเอาแล้วเราก็ว้าวกลับมาที่เดิม โอเคโอเค โอเคนี่แบบนี้เป็นชิวๆนะครับผมไม่แบบไม่จริงจังมาก แนว นั่งพักผ่อนนะฮะเอ้ยเรามีเป็ดด้วยเหรอวะ อ๋อจำได้มันจะมีเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามันจะมีเป็น emote เนาะผมยังไม่ได้ emote ยังไม่มี emote เลยผมมีเป็ดนะครับผมเป็นของทั้งตัวเห็นไหมอยู่บนหัวแล้วผมก็ใส่ไปได้นะเพื่อความแบบน่ารักนะฮะ ก็อันนี้จะเป็นBuilding tool ของผู้สร้างแบบแต่ว่าไม่รู้ว่า ให้เราใช้ได้หรือเปล่านะ โอ้ ดูมืดเนาะเฮ้ยเป็ดเราเป็นบนหัวเราขยับเลย เฮ้ยสั่นแรงไป มีแจก Discord ด้วยนะ Desert Bus โอเคก็เป็นพวก shop นะ ก็จะสามารถซื้อ emote ได้นะครับผมเงินเนี่ยก็น่าจะตัวเนี้ยเงินเนี่ยน่าจะสามารถหาได้จากการที่เราแบบเก็บตามแบบตามพื้นเนาะ นะครับผมจำสลับกับค่า MP นะเฮ้ยเดี๋ยวมีเสียงเพลง emote มีเสียงเพลงด้วยเหรออ๋อ นะครับผม แต่แบบ รู้สึกว่า มันซื้ออะไรได้หรือเปล่า อ๋อก็อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมหาไอ้ตัวนี้มาจากไหนไอ้เป็ด บีบได้นะผมเฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ ก็ข้างบนมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเราก็สามารถไปเก็บได้นะนี่มันจะเป็นค่าสีฟ้านะครับผมเราเก็บปุ๊บ ก็จะได้มาทีละหนึ่งนะครับ ก็เผื่อใครสงสัยว่าทำไมเขาถึงห้ามเหยียบข้างบนก็ เรากระโดดไปเรื่อยไปเรื่อย เนี่ย <laughs> คือมันไม่เจ็บตัวหรอกตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะเจ็บตัวนะแต่มันเป็นแค่กระจกแตกนะผมก็จะไม่เราตกใจนิดๆหน่อยๆเนาะ นะครับผม ก็อย่าเหยียบเลยดีกว่านะ แล้วก็เข้าดีๆดีกว่าครับ ก็นั่งขับได้นะแต่ว่าแบบเสียดายไม่มีท่านั่งอะทุกคน เดี๋ยวขอดู emote ก่อนว่า emote เราสามารถที่จะซื้อแบบไหนได้ ซื้อไม่ได้ <laughs> ก็ emote เลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้จะเป็น new เนาะ ซื้อ emote ได้แต่แบบเรายังซื้อไม่ได้เลย นะครับผมโอเค ก็จะประมาณนี้นะมีเปิดเสียงเพลงนะแต่ว่าแบบมันต้องเติมนะครับผมมีเป็น boombox นะครับ โอเคเราลองมาดูนี่ดีกว่านะเราระหว่างรอเนี่ยเรามากดเล่นกันดีกว่าครับ กดปุ่มกัน อะไรเงี้ยครับผม กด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 คือทั่วโลกจริงๆนะมันจะแบบคือใครกดก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะขึ้นบอกนะ แล้วแบบกดได้เท่าไหร่แล้ว นะครับผมผมน่าจะเคยรีวิวไปแล้วนะหรืออาจจะยังก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้ายังเนี่ยก็ดีนะจะได้มารีวิวกันนะครับผมเพราะว่า ตอนแรกก็กะจะทำเป็นแบบแนว Battleground นะแต่ว่าแบบ มันทำเยอะแล้วนะครับผมก็คือทำในช่องผมเนี่ยเยอะมากแล้วอย่างคลิปที่แล้วก็ทำไปแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนแนวมาแบบสไตล์ชิวๆกันบ้างนะครับ เนาะตอนแรกก็หาคอนเทนต์อยู่นะว่าแบบจะทำคอนเทนต์อะไร นะครับผมโอเคก็กดไป มันไม่มีอีเวนต์อะไรเลยเหรอวะเฮ้ยสามารถเขียนเทคได้ว่าจะเขียนว่าอะไรดีอ๋อเป็นการเอ้าซื้อเหรออ๋อผมเสียเงินฟรี ไม่รู้อ่ะขอโทษละกัน โอเค สามารถแปะได้นะ ผมจะแปะไว้ตรงสักอ่ะเข้ามาคือเห็นเลยแปะตรงนี้แหละได้ปะ ไม่ได้จะแปะไว้บนโต๊ะเนี่ยได้นะ เขียนว่าDesert Bus นะ bus นี่เขียนไปเลย Desert Bus เราสามารถ report ได้สามารถซ่อนได้แบบนี้ก็นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อนดีกว่านะครับปึ๊บโอเคเราก็จะได้ค่าไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะแต่ผมจะเรียกว่าเหรียญ star เราต้องพูดอย่างนี้แหละเหรียญ star ผมจะเรียกว่าเหรียญ star นะ โอเค ค่า MP นี่มัน เรามี MP แล้วนี่ เอาซื้อได้ปะซื้อได้นะครับผม โอเคแล้วเราก็ปิดไปก่อน นี้เราก็จะได้เป็นถั่วกระป๋องมานะแต่ว่ามันจะไม่ save นะออกเกมเข้าใหม่มันก็จะหายนะครับ โอเคแล้วก็กดไปนี่ ก็จะผมชอบแอนิเมชันเขานะเสียงแบบโคตร ASMR ตักกินนะครับผมตักไปนี่ นะครับโอเค เป็ดนี่ผมน่าจะซื้อมาจากตรงนี้ได้ละมั้ง นะครับ ไม่ใช่แหละ โอ้โหมีเยอะมากเลยนะ มีเอ้ย toy gun ว่ะน่าสนใจ อันนี้คือเราสามารถจอยเซิร์ฟเวอร์ได้นะก็จะมีบอกอยู่ว่าเซิร์ฟเป็นสิงคโปร์เป็น US นะครับผมสหรัฐอเมริกาอะไรประมาณนี้ นะครับผมก็จะบอกเวอร์ชันนะแต่ทำไมมันตอนนี้นี่เหมือนจะเขาจะไม่บอกเวอร์ชันนะก็สามารถบอกคนได้แล้วก็ชื่อเซิร์ฟโคตรยาวเลย นะครับผมแล้วก็จอยได้นะเผื่อเซิร์ฟไหนมัน ping นะครับผมหรือเซิร์ฟไหนมันแบบ มัน หน่วงๆไม่ใช่หน่วงๆเขาเรียกว่าอะไรมันป่วนเกินนะครับผม ก็เราสามารถที่จะเปิดไมค์ได้เนาะ ก็สามารถคุยเล่นกันได้ถ้าเจอเซิร์ฟคนไทยหน่อยนี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับผม โอเค นี่เป็นอะไรเอ่ย ก็สามารถเปลี่ยนท่าเต้นให้เขาได้วะ นะครับผม ก็จะมีบอกนะว่าแบบ on ในเซิร์ฟเนี่ยเท่าไหร่นะโอ้โหที่หนึ่งคือแบบ200วัน22ชั่วโมง50นาทีเลยนะครับผม คือแบบอย่างเยอะเราสามารถ donate ได้นะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับผมก็ถ้าใครมี Robux หรือว่าแบบอยากจะ donate ให้แบบนี้ก็สามารถมา donate ได้นะครับผม มา เรานั่งชิวๆนะนั่งจิบ ได้ป่าวะไม่ได้ฮะ มันมีเสียงอะแต่แบบ มันนี่ไม่ได้ <laughs> มันมีเสียงเดียวคือมันไม่มีแอนิเมชันอะนะครับผมไหนเรากดอะไรบ้างเนี่ย อะไรเนี่ย save yourself some อันนี้อะไรเงินนะ white desert bus นะครับผม โอ้โห แต่คือแบบบรรยากาศดูเหมือนอยู่ที่ทะเลทรายซาฮาราอะไรอย่างนั้นเลยนะดูแห้งแล้งมาก มันไม่มีบรรยากาศอื่นเลยเหรอ โอ้โห เราลองเปิดมาดูผมว่าอยู่ข้างในดีกว่าเนาะอยู่ข้างนอกเสียงรถมันดังนะครับผมกลัวว่าแบบจะรำคาญกันก่อน นะครับโอเคมาก็เหมือนเดิมเราไปกดตรงนี้ดีกว่าครับ เมื่อกี้เกือบยืนข้างบนแล้วไม่งั้นได้เด้งแน่ กด ชิบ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  แบบนี้เนี่ยเป็นแบบสไตล์ชิวๆนะครับผมไม่ได้ ดู จริงจังอะไรนะครับผมแบบใครเครียดนะนะครับผมก็ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะโอเคแล้วก็กดไป เอาสัก อันนี้เท่าไหร่นะ600 ล้านใช่ไหมเอาสักเพิ่มจากตัวนี้เป็นเลข4นะครับผมโอเคผมขี้เกียจนับหน่วยนะ โอเคแล้วก็กดไปก่อนถ้ามีอีเวนต์อะไรเดี๋ยวผมบอก เอ้ยนี่อีเวนต์มาแล้วหูกำลังจะพูดเลยเสียงแต่มันอาจจะดังหน่อยเอ้ยทำไมเราล่องหนวะ เอ้ยทุกคนทำไมเราล่องหนอ่ะ bug เหรอ น่าจะ bug นะครับ เนาะ reset ได้ไหมนะโอ้โหเวลาตายก็เป็นแบบ นี่มาละโอ้โหมัน bug อะไรวะเนี่ย เฮ้ย วัดเอาไปอันใหญ่ละ เดี๋ยวก่อนใจเย็น เราจะขึ้นมาบนยังไง หนึ่งนะครับหรือว่ามันเป็นอีเวนต์วะ อาจจะใช่ก็ได้นะ โอเคเราเก็บไปก่อนโอเค โอ้ย หรือว่ารถมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็สามารถซื้อได้ฮะมันเป็นเสื้อขายเสื้อหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผมเราสามารถ เลี้ยงอะไรได้นะ เลี้ยงกบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอ้าแล้วเราเสียฟรีเนี่ยนะ โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ ตายเลย เอ้าไม่ตายเดี๋ยว เอ้ยรอก่อนเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็วาร์ปนะครับผม โอเคนี่มันบั๊กอะไรเนี่ย ตัวผมก็ต้องบั๊กไปด้วยนะ ทุกคนอาจจะเห็นเหมือนกับผมว่า ผมว่ามันน่าจะเป็นอีเวนต์แหละมั้งถ้าคิดในแง่ดี นะครับโอเค ผมเห็นว่าแบบมันมีไอ้ค่า เนี่ยอยู่ไหนวะไอ้ค่าสีฟ้าโอ้โหบักแล้วคือบักแบบ บักนานนะบักนานอยู่นะ คือมันต้องถือกระป๋องถ้าไม่ถือเราก็จะล่องหนอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นที่คอมหรือว่าเป็นที่เกมหรือเป็นที่แมปนะ แต่ว่าแบบเมื่อไหร่อีเวนต์จะหายก่อนต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่ไหม เราออกเกมแล้วเข้าใหม่ดูนะครับผม โอเคมาเราก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะเราก็กดสวิตช์ไปเลยแล้วกันโอเคน่าจะไม่บักแล้วน่าจะเป็นที่แมปนะ ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นหรืออาจจะเป็นที่อีเวนต์ นะครับผมโอเคเรามานั่งกดปุ่มรออีกสักรอบแล้วกันปุ๊บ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  เราจะเอาให้ถึงตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นเลข5แล้วเราค่อยปิดคลิป นะครับผมโอเคถือว่าเป้าหมายของเราก็มีแค่นี้นะเพราะว่าแบบนี้มันมีแค่นี้จริงๆนะครับผมแต่ผมเสียดายของผมหายหมดเลยอะ แล้วเป็ดผมยังอยู่ที่หัวอยู่นะผมงงมากทำไมเป็ดผมหายไปด้วยวะ ไม่เป็นไรเราก็กดไป นะครับผมชึบชึบชึบแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเนาะถ้าอยากเล่นก็อย่างที่บอกมาเล่นก็ได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ชิวๆนะใครเครียดนะครับผมไม่ได้เครียดก็เดิมมั้ง <laughs> นะครับโอเค ช่วงนี้ก็พยายามทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมทำคลิปอาจจะไม่มีคุณภาพสักเท่าไหร่นะอาจจะไม่ค่อยดีทุกคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะแต่ว่าคลิปบางคลิปที่ผมทำก็นานนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนถ้าทุกคนชอบหรือไม่ชอบยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับทุกคนด้วยแหละผมก็ไม่สามารถไปบังคับได้เนาะ นะครับผมแต่ก็ถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็กดไปกดคลิกไป นะครับผม จุบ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  ผมอัดมาประมาณ15นาทีนะตอนนี้ประมาณ14นาทีแล้วแต่ว่าจะตีไปสัก15เลยแล้วกันเนาะ โอเคชุบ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 กดไปกดไปกดไป5แล้ว นะครับผมก็แบบนี้เนี่ย ผม มีหลายอีเวนต์มากเลยนะที่ผมดูเนี่ยก็ ถ้าใครอยากมาเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันก็ครบแล้วกดไปได้ประมาณ ขึ้นแล้วแต่ผมขี้เกียจนับหน่อยอ่ะ <laughs> เหมือนว่าก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ แล้วก็มีอีเวนต์อะไรอีกเนี่ยที่น่าสนใจก็ <laughs> ต้องรอดูนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานขนาดนั้นเนาะไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นก็ เหมือนว่าถ้าใครอยากจะมาแบบเล่นแบบชิลๆนะแบบสไตล์ชิลๆหรือเครียดกันมาอะไรจากเรื่องต่างๆแล้วก็ มาเล่นแบบนี้กันได้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ด้วยถ้าชอบมากๆกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยก็โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปละ